สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่อ้วนก็จะพาท่านผู้ชมมาชมสถานที่หนึ่งนะคะ เป็น แม่น้ำแห่งหนึ่งนะคะ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะคะ สวยงาม พอดีบริเวณใกล้ๆกันเขากำลังจะจัดงาน ลอยกระทงแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ ก็จะมีโคมไฟบ้าง แต่ว่าเขาคงไม่ได้ลอยตรงช่วงนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่ ไม่อำนวยนะคะ ไม่มีท่าลง เขาก็อาจจะไปลอยอีกท่าหนึ่ง แต่ก็อยากให้เห็นว่าตรงนี้ก็สวยงามมาก แล้วก็มีมังกรนะคะ มังกรนี่ก็จะเป็น ที่สัก การะของชาวจีนนะคะ เป็น สิ่งที่ชาวจีนเขาก็นับถือเนาะ แม่อ้วนก็ไม่ค่อยสันทัดนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมความงาม ดูท้องฟ้าสิคะ เข้ากับเกล็ดมังกรเลย เนาะ สวยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เลยเอามาให้แม่เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่เราไปลอยกระทงกันมา ทั้งคืนเมื่อคืนนะคะ มีใครเป็นยังไงกันบ้างคะ ตกค้างกันหรือเปล่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ยังไงก็ เข้ามาดูคลิปให้แม่อ้วนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่อ้วนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆท่านเลยนะคะ ดูนะคะแม่น้ำ สวยนะคะ สวยมากเลย นิ่งสงบมาก ไม่น่าเชื่อเลยไม่มีคนเลย <laughs> จริงๆตรงนี้ข้างบนเป็นตลาดอ่ะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ